ที อาร์ Transformer ทู แข็งแกร่งโดดเด่นล้ำสมัย จากการออกแบบโดยดีไซเนอร์ชั้นแนวหน้าจากอังกฤษ ที อาร์ Transformer Maxi เจ็ด ที่นั่งและ สิบเอ็ด ที่นั่ง กับรูปลักษณ์ที่โดดเด่น แข็งแรง มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร ห้องโดยสารถูกดีไซน์ใหม่ทรงหลังคาสูง High Roof ที่กว้างโปร่งโล่งสบาย สามารถปรับเปลี่ยนและบรรทุกสัมภาระมากสุดเหนือกว่า พี พี วี ทั่วไป พร้อมเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ Efficient Boost ขนาด สองจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า สัมผัสได้ที่โชว์รูมไทยรุ่งทุกสาขา